สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคาถูกนะครับ ตัวนี้นะครับราคา 1,500 บาทนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับ 1,500 นะครับส่งฟรีเลยนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ 1,500 บาทนะครับนี่ครับ เป็นงานกำคอนะครับทำสีดำด้านนะครับตัวนี้ นี่ครับ ชุดราง K1 นะครับระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless อย่างดีนะครับนี่ครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ มีปัญหานะครับ ส่งกลับมาเคลมได้ตลอดนะครับ ซ่อมให้ฟรีครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาวนะครับเป็นสแตนเลสตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับทรงนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับในราคา1,500ก็จะได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับยาง1ชุดลูกดอก1ลูกแบบนี้เลยนะครับตามที่เห็นนะครับ ได้ครบชุดนะครับพร้อมยิงนะครับ 1,500 บาทส่งฟรีปลายทางนะครับงานดำด้านกำคอนะครับ เนี่ยครับ ทรงกำคอนะครับงานดำด้านนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ